ทุ่มแถมโยนลงสระเพราะหญิงชราบ่นว่าเสียงดัง หญิงชรารายหนึ่งโชคดีที่รอดมาได้ หลังการบ่นเกี่ยวกับงานปาร์ตี้ที่เสียงดังเกินไป เกือบจะทำให้เธอเสียชีวิต เมื่อวันที่ หก พฤษภาคม กลุ่ม The Block Boys ได้จัดงานปาร์ตี้ขึ้นที่โรงเรียนมัธยมปลาย เสียงปาร์ตี้ดังมากเกินไป จนในที่สุดเพื่อนบ้านสูงอายุพร้อมสุนัขตัวเล็กๆสองตัวของเธอ ก็ได้เดินมาขอให้บรรดาวัยรุ่นลดความดังลงบ้าง วิดีโอดังกล่าวแสดงให้เห็นว่าไม่มีใครสนใจเธอ ไม่กี่วินาทีหลังจากที่เธอเริ่มบ่น วัยรุ่นรายหนึ่งได้วิ่งเข้าไปคว้าเอวของเธอ แล้วก็ทุ่มเธอลงบนพื้น จากนั้นเขาได้อุ้มเธอไปโยนลงในสระว่ายน้ำ ทั้งๆที่สุนัขทั้งสองยังคงพ่วงอยู่กับเธอ ทุกคนในงานปาร์ตี้รีบหนีออกจากที่เกิดเหตุ บ้างก็หัวเราะขบขัน บ้างก็กรีดร้องด้วยความตกใจ หญิงชรารายนี้ช่วยตัวเองขึ้นมาจากสระว่ายน้ำได้ จากนั้นเธอได้ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล แพทย์วินิจฉัยว่าเธอได้รับความกระทบกระเทือนที่ศีรษะอย่างรุนแรง เจ้าหน้าที่กำลังดำเนินการสืบสวนต่อไป